สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันสนุกๆว่าด้วยเรื่องของการทำโปรโมชั่นหน่อยละกันนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็ทำโปรโมชั่นกันเยอะ เนื่องจากว่าเรากำลังแบบอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับ แล้วก็มีการทำโปรโมชั่นลดนู่นลดนี่นะครับ กระตุ้นให้คนเนี่ยซื้อสินค้ามากขึ้นนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าการทำ sale promotion เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่นักการตลาดใช้กันมาตั้งนานแล้วนะครับในการที่จะดันยอดขายนะครับหรือกระตุ้นให้ผู้บริโภคซื้อสินค้ามากขึ้น ในช่วงที่บางทีผู้บริโภคอาจจะแบบชั่งใจยังไม่ยอมซื้อนะครับ ตัดสินใจช้านะฮะทำโปรโมชั่นลดราคาให้ของแถม มันก็ทำให้เขาตัดสินใจเร็วขึ้น บางทีใช้อารมณ์มากขึ้นนะครับต้องยอมรับว่าเองผมเองเนี่ยนะครับก็ซื้อของหลายๆอย่างเนี่ยนะครับในช่วงวิกฤตการณ์เนี่ยนะครับบางทีเพื่อนผมก็บอกว่าซื้อมาทำไมทำไมต้องซื้อสินค้านี้ด้วยน่าจะเก็บเงินไว้นะครับแต่ว่าพอดีเห็นโปรโมชั่นและและเป็นของที่เราอยากได้นะครับแต่เดิมอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเออมันถูกมากก็เลยยอมซื้อขึ้นมานะฮะก็เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็จะเจอสถานการณ์คล้ายๆกันนั่นเองโปรโมชั่นมันเป็นเหมือนจิตวิทยาของเรานะครับที่ในการกระตุ้นให้เราเนี่ย คิดแล้วก็ใช้อารมณ์เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนเร็วขึ้นนะครับเช่นพวกโปรโมชั่นราคาสินค้าที่ลดลงของที่จำกัดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองในแง่ของนักการตลาดเนี่ยการทำโปรโมชั่นมันมีข้อดีอะไรบ้างก็บอกโอ้เยอะเหมือนกันนะครับมันก็ทำให้เกิดยอดขายระยะสั้นเนี่ยได้เร็วนะครับก็เป็นเทคนิคที่หลายๆคนใช้กันแหละนะครับต้องการยอดขายในเดือนนี้ก็ทำโปรโมชั่นซะนะครับลดราคามาปุ๊บคนก็ซื้อเยอะขึ้นอ่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เห็นกันบ่อยๆนั่นเองนะครับหรือบางครั้งก็การทำโปรโมชั่นพวกนี้ก็คือการระบายสต็อกสินค้าที่มีอยู่นะฮะเป็นสต็อกที่เราต้องการปล่อยออกมาแล้วนะครับดึงเงินสดกลับมาในมืออ่าก็ทำทำให้อ่าลดราคาสินค้าบางครั้งก็คือกำไรน้อยลงบางครั้งก็จะแบบว่าโอเคเราคุ้มทุนไปแล้วต่อจากนี้คือเป็นกำไรนะครับได้มากได้น้อยอีกเรื่องนึงแต่ก็เอาเงินสดกลับมาแล้วการดีกว่าเก็บสต็อกไว้เพื่อเก็บสต็อกไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับต้องการหรือคืนพื้นที่สต็อกกลับมาแล้วจะทำอื่นแทนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นเยอะๆในการสินค้าที่แบบเขาเอามาลดลดร้านสต็อกอะไรเงี้ยนะฮะก็นี่ก็เป็นคำพูดยอดฮิตนะครับลดสต็อกลดสต็อกอ่า อีกแบบหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็ถามบอกว่า เอ๊ะแล้วการทำโปรโมชั่นพวกนี้เนี่ยบางทีมันเป็นการขัดคู่แข่งหรือเปล่าก็ใช่นะครับ คือบางครั้งเนี่ยการลดราคาสินค้าพวกลด ลดแลกแจกแถมเนี่ยนะครับ บางทีมันเป็นการยืดระยะเพื่อให้ลูกค้าคนเนี่ยใช้ของของเราต่อไปนะฮะอย่างเช่นในพวกสินค้าอุปโภคบริโภคบางบางประเภทเนี่ยนะครับการลดราคาสินค้าการทำโปรโมชั่นแถมเนี่ยนะครับเพื่อให้เขาซื้อและใช้สินค้าเรามากขึ้นมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ไปซื้อคู่แข่งนะฮะ ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่า อย่างเดิมสมมุติแชมพูยี่ห้อ A นะครับถ้าเกิดว่าเขาใช้แบบว่าหนึ่ง หนึ่งขวดอย่างเงี้ยนะครับ เขาอาจจะหมดในประมาณสักเดือนครึ่งและเดือนต่อไปปุ๊บเขาอาจจะต้องมาที่ช็อปใหม่แล้วก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นปุ๊บเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้อ B ดีไหมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้บทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้สินค้านี้นานขึ้นนะครับยิ่งใช้สินค้านานนานขึ้นก็มีโอกาสที่เขาจะ รู้สึกดีกับแบรนด์มากขึ้นคุ้นเคยกับแบรนด์มากขึ้นแล้วก็ทำให้คิดว่าเอองั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อแล้วกันนะฮะของเก่าก็ดีอยู่แล้วนะครับเว้นเสียแต่ว่าเขามีประสบการณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในการพวกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทำโปรโมชั่นแบบเพื่อให้ลูกค้าใช้สินค้าเราได้นานขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่นักการตลาดหลายคนก็หยิบมาใช้นั่นแหละเพื่อที่จะเก็บลูกค้าเก่าไว้นะครับ retain นั่นแหละนะฮะไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่นะครับนอกจากนั้นแล้วไอ้พวกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีการดีทำให้คนจำนวนมากเนี่ยนะครับที่มองหาสินค้าราคาประหยัดหรือคนที่คิดว่าเออเฮ้ย งั้นเราได้ลองของถูกแล้วกันนะครับซื้อของถูกไม่เสียหายนะฮะอ่า มันก็ทำให้เกิดคนที่เข้ามาซื้อใหม่ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถคิดเรื่องนี้ได้หลายแบบนะครับซึ่งวิธีการซื้อสินค้าพวกนี้ทำโปรโมชั่นพวกนี้มันก็จะมี pattern หลากหลายนะฮะตั้งแต่ลดราคาสินค้าให้ของแถมหรือเพิ่มปริมาณนะครับอย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่คือเพิ่มปริมาณชัดเจนก็คือจ่ายเท่าเดิมแต่คุณได้มากขึ้นนะฮะ อันเนี้ยจะใช้แบบไหนก็ได้ดูตามบริบทด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่นะครับเขาก็อาจจะแบบเออเน้นราคาประหยัดเป็นหลักก่อนกลุ่มบางกลุ่มเป็นลูกค้าเดิมที่ใช้อยู่แล้วเขาอาจจะเน้นว่าซื้อจ่ายเท่าเดิมก็ได้แต่ขอได้เยอะขึ้นนะฮะ อันเนี้ยเป็นหน้าที่ของเราที่ทำ sale Promotion ต้องคิดเรื่องนี้ให้เยอะเข้าไว้แล้วก็ลองดูนะครับ ขณะเดียวกันเองสิ่งที่ผมอยากจะเตือนนิดนึงนะครับเราเล่าสู่กันฟังใน episode นี้คือว่าการทำ sale Promotion อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรตายตัวมันมีบริบทหลายอย่างที่มากำกับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเขาคงไม่ซื้อซ้ำกับคุณนะฮะคือซื้อแล้วก็คงจะจบจบกันไปอีกหลายปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรโมชั่นจะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าที่คนซื้อซ้ำบ่อยๆเป็นสินค้าที่คนจะต้องกลับมาซื้อแล้วซื้ออีกเนี่ยนะครับโปรโมชั่นมันก็จะเป็นแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่จะคิดเรื่องนี้การคิดโปรโมชั่นพวกนี้ก็ต้องคิดให้ดีนะฮะว่าหลังจากที่คุณได้เงินมานี้ปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มันมีการถกกันเยอะพอสมควรว่าการทำ sale Promotion เนี่ยนะครับในแง่ไม่ดีมันสามารถทำให้ยอดขายระยะยาวของคุณหายไปได้เช่น คนบางคนตั้งใจว่าจะซื้อสินค้านี้อยู่แล้วแต่ไม่ยอมซื้อเพราะว่ารอตอนที่ลดราคา หรือคนบางคนเนี่ยนะครับ การที่เห็นสินค้าลดราคาเนี่ยทำให้เขาประเมินค่าผิดไป มันเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักการตลาดเจ้าของธุรกิจจะใช้ sale promotion ขอให้คิดวิเคราะห์กันดีๆ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันขึ้นอยู่กับบริบทที่คุณเลือกไปใช้นั่นเองนะครับอืมวันนี้คุยกันสั้นๆนะครับ แต่ว่าให้มุมมองแง่คิดแล้วกันว่า sale promotion เนี่ยสามารถ อมองได้อย่างไรบ้างนะฮะทั้งเรื่องของการดึงลูกค้าใหม่ รักษาลูกค้าเดิม แล้วก็กันไม่ให้ลูกค้าไปใช้ของคู่แข่งอ่ะเนี่ยก็คือเป็น basic ง่ายๆนะครับ นี่คือ nuttaputch dot com นะครับ คุยเฟื่องเรื่องการตลาดนะฮะติดตามกันได้นะครับใน Apple Podcast Spotify หรือว่าใน Podbean ก็ได้ รวมถึง YouTube ด้วยนะครับ แล้วมาติดตามกันใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ